เพลิดเพลินกับเพลงเพราะๆพร้อมข่าวสารที่นำมาเล่ากับรายการ Happy Everyday ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆจนถึง สิบสองนาฬิกาผ่านคลื่นนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
Here we go.
เรื่องแรกขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับภารกิจของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเดินทางมาเปิดงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ศาลเจ้าเล่งจูเกียงศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีขอเชิญทุกท่านร่วมชมบรรยากาศการไลฟ์นะคะผ่านทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกได้นะคะสำหรับบรรยากาศการจัดงานดังกล่าวนะคะเปิดงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเชิญชวนทุกท่านที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะก็สามารถดูผ่านทาง Facebook Live นะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกได้นะคะ